เลยนะครับสำหรับอุปกรณ์ชุดชาร์จนะหรือตัว ยู เอส บี ชาร์จติดกับรถมอเตอร์ไซค์นะครับ นี่เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวผมให้มาดูตอนกลางคืนแล้วตอนนี้มันมืดแล้วเพื่อเพื่อให้เพื่อนๆได้เห็นนะครับว่า ไฟวัดโวลต์เนี่ยตัวไฟวัดโวลต์ตรงนี้นะเนี่ยสีแดงกับสีน้ำเงินว่ามันสวยนะครับ สำหรับการติดตั้งนะครับตัวนี้ติดตั้งได้สองแบบนะต่อตรงจากแบตเตอรี่แล้วก็ต่อเข้ากับปลั๊กสวิตช์กุญแจนะครับ ทำง่ายติดตั้งเองได้นะครับตัวนี้ตัวนี้ไฟที่แสดงอยู่ สิบสองจุดสาม เนี่ย สิบสองจุดห้า เนี่ยคือมันตัวเป็นเป็นตัวบ่งบอกว่าแบตเตอรี่ของเราเนี่ยมีค่าอยู่ที่เท่าไหร่นะครับนี่ เดี๋ยววันนี้วันนี้จะมาชาร์จมือถือให้ดูด้วยนะครับเดี๋ยวชาร์จมือถือกัน สำหรับสายนะครับไม่ต้องหาซื้อใหม่นะครับเพื่อนๆใช้สายเดิมได้เลยนะครับนอกจากว่าของเพื่อนๆที่ ตัวตัว ยู เอส บี ชาร์จตรงนี้เป็น Type C อ่ะมันยังไม่มีพี่ก็ต้องต้องได้ซื้อสายใหม่นะครับซื้อสายใหม่แล้วก็ ให้ปลายมือถือเนี่ย มันเป็นไทป์เดียวที่เข้ากับมือถือของเพื่อนๆนะครับส่วนใหญ่แล้วจะเป็นของ iPhone นะครับ ซึ่งตัวนี้ของผมจะเป็นสายสามในหนึ่งนะครับก็จะมี Micro ยู เอส บี Type C แล้วก็ของ iPhone นะครับเดี๋ยวชาร์จเข้าไปเลย มือเดียวไงผมเลยหยุดไปก่อนนะครับ เสียบได้เลยแล้วก็ มาเสียบที่มือถือนะครับ นี่จะเป็น Oppo เอ ห้าเจ็ด นะครับก็จะเป็น Type C เสียบเข้าไปเลย อ่ะพอเสียบเข้าไปแล้วนะครับสถานะเขาจะโชว์อยู่เนี่ยกำลังชาร์จอยู่นะครับ นี่สถานะขึ้นกำลังชาร์จอยู่เลยนะครับก็จะเหมาะมากๆเลยนะครับกับที่เพื่อนๆที่เป็นสาย touring สายวิ่งงานนะครับที่จะต้องมีเอาไว้ชาร์จโทรศัพท์มือถือนะครับตัวนี้สามารถชาร์จพร้อมกันได้สองเครื่องนะครับเดี๋ยวผมเอาอีกเครื่องนึงมาเสียบให้ดู iPhone นะครับเนี่ยผมเสียบเข้าไปแล้วเมื่อกี้เสียบมือเดียวเลยไม่ได้เสียบให้ดู ก็สถานะก็จะโชว์อยู่ว่ากำลังชาร์จอยู่นะครับ พอดีเลยเนี่ยเครื่องนี้แบตจะหมดนะครับเนี่ยเหลืออยู่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ขณะที่เราชาร์จนะครับเดี๋ยวขอวางมือถือก่อนแป๊บหนึ่ง ขณะที่เพื่อนๆชาร์จนะครับ ตอนดับเครื่องแบบนี้เนี่ยตอนดับเครื่องอยู่แบบนี้นะครับ ตัวไฟวัดโวลต์เนี่ยมันจะลดลงไปเรื่อยๆนะครับพี่เพื่อนๆก็คอยดูนะว่าวัดโวลต์เนี่ยอย่าให้มันต่ำกว่า สิบเอ็ดจุดห้า นะครับสำหรับนะสำหรับรถที่เป็น automatic เนี่ยที่มีสตาร์ทเท้าอย่างเดียวเอ้สตาร์ทเออสตาร์ทมืออย่างเดียวผมพูดผิดนะ ที่เป็นสตาร์ทมืออย่างเดียวเนี่ยเดี๋ยวจะสตาร์ทรถไม่ได้นะครับ สำหรับอุปกรณ์ชาร์จอื่นๆนะครับที่สามารถเอามาชาร์จได้เนี่ยถ้าเป็นอุปกรณ์ที่เป็น จ่ายไฟห้าโวลต์อ่ะใช้ไฟห้าโวลต์นะครับพี่ก็สามารถเอามาชาร์จได้เลยนะครับอันนี้ผมไฟสองสีแต่ช่วงนี้ผมต้องขออภัยหน่อยนะว่าสีน้ำเงินเนี่ยมันเข้ามาไม่ทันนะครับผมจะทักหาเพื่อนๆก่อนนะว่า รับเป็นสีแดงแทนได้ไหมนะครับ อันนี้จะเป็นอุปกรณ์แถมที่ผมจะแถมไปให้นะก็จะมีอุปกรณ์ยึดสองแบบนะครับแล้วก็สายไฟ สายไฟนี่ยาวหนึ่งเมตรนะแล้วก็จะเป็นพวกสายรัดน็อตยึดนะครับมีให้ครบเลยนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะให้ดูตัวอย่างเบื้องต้นนะครับที่ผมถอดออกเมื่อกี้ มันมืดหน่อยนะสำหรับการต่อนะที่เพื่อนๆใช้งานอยู่นะพี่ต่อเสร็จแล้วปุ๊บ สังเกตเห็นเนาะสายแดงกับสายดำนะสายดำเนี่ย เอาเข้ากับ ตัวถังนะหรือลงกาวนะครับ ส่วนสายสีแดงสายสีแดงเนี่ยผมต่อเข้ากับปลั๊กสวิตช์กุญแจนะครับ ปลั๊กสวิตช์กุญแจของผมเนี่ยจะเป็นตัวนี้นะตัวเวฟร้อยอยู่บล็อกนะครับจะเป็นปลั๊กสีดำแดงซึ่งปลั๊กออกมาแบบนี้มันจะเหมือนกับโซนิกด้วยนะ มันจะเหมือนกับโซนิก ถ้าเพื่อนๆเป็นปลั๊กเนี่ยของเวฟไอนะครับ มันจะมีสีดำสามเส้นแดงหนึ่งเส้น นะครับให้เพื่อนๆจิ้ม จ้ำจ้ำเข้ากับเส้นดำนะครับหรือถ้าเพื่อนๆมองเห็นปลั๊กสวิตช์กุญแจเนี่ยมันก็จะง่ายอย่างของผมตัวเนี้ย มันไล่สายง่ายเนาะไล่จากสายมา อ่ามานี่ขึ้นมานี่ก็จะมาเจอมันจะเป็นปลั๊กตัวนี้นะครับนี่เลย นะครับเบื้องต้นเบื้องต้นนะตัวนี้เป็นการต่อเข้ากับปลั๊กสวิตช์กุญแจนะครับ ปลั๊กสวิตช์กุญแจเออพูดไม่พูดไม่ชัดเมื่อกี้นี่ ช่วงนี้เจ็บคอนะครับช่วงนี้ผมเจ็บคอผมเลยไม่ได้ไลฟ์นะครับ เพื่อนๆที่ติดตามต้องขออภัยด้วยนะช่วงนี้ไม่ได้ไลฟ์จริงๆนะเจ็บคอนะ นะก็เหมาะมากๆนะครับสำหรับพี่ๆที่เป็นสายวิ่งงานสาย touring ก็ เอาไปใช้กันได้เลยนะถือว่ามีประโยชน์จริงๆนะครับ ก็ขอจบไว้เท่านี้ก่อนนะครับบ๊ายบายกดสั่งที่ตะกร้าได้เลยนะครับ